เขาว่ากันว่าเราไม่ควรใช้ไม้ปั่นหูแบบนี้ เพราะว่ามันจะทำให้หูของเรายิ่งอุดตันมากกว่าเดิม สมมุติว่าหูของเรามีขี้หูเยอะมากๆ และยิ่งถ้าเราใช้ไม้ปั่นหูนะครับ ปั่นเข้าไปมันจะยิ่งเป็นการดันขี้หูให้ลึกมากขึ้นกว่าเดิม หลายคนก็เลยเปลี่ยนไปใช้ที่แคะหูแบบนี้ ซึ่งมันเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็มันอันตรายมากๆ แล้วจะให้ใช้แบบไหนดี ไม้ปั่นหูก็ไม่ได้ ที่แคะหูก็ไม่ได้ อยากให้ลองอันนี้เลย อันนี้เป็นไม้แคะหูอัจฉริยะครับ ซึ่งมันปลอดภัยกว่าไม้แคะหูธรรมดาทั่วไป เพราะไม้แคะหูตัวนี้นะครับเขาจะมีกล้องอยู่ที่ปลายไม้ครับ เวลาที่เราใช้ไม้ตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นรูหูของเรา แล้วก็สิ่งสกปรกที่อยู่ข้างใน ผ่านหน้าจอมือถือของเราได้เลยครับ ถ้าเกิดมันสกปรกมากนะครับ เราก็สามารถใช้ไม้ตัวนี้แคะหูออกมาได้เลย ซึ่งปลายไม้นะครับเขาจะเป็นแบบซิลิโคนนิ่มๆนะครับ สามารถเปลี่ยนแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายมากเลยครับ แล้วข้อดีอีกอย่างของไม้แคะหูแบบติดกล้องแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตเห็นสิ่งผิดปกตินะครับ เราก็จะได้ไปหาหมอให้รักษาอย่างทันท่วงทีด้วย ส่วนใครที่สนใจไม้แคะหูตัวนี้นะครับ ลองกดดูราคาที่ตะกร้า ตอนนี้เขากำลังจัดโปรจาก 300 กว่าบาทเหลือแค่ 100 กว่าบาท อยากรู้ว่าตัวเองได้ราคาเท่าไหร่ กดดูที่ตะกร้าเหลืองหน้าคลิปครับ